ปลาค้าวครับ ปลาค้าว เดี๋ยวมื้อนี้ เช้านี้จะมาต้มโคล้งปลาค้าวนะพี่น้องเด้อ ต้มโคล้งปลาค้าวแซ่บๆ ครับ เดี๋ยวจะจัดการไปลวกก่อน ตอนนี้ก็เตรียมเครื่องรอครับ เดี๋ยวเครื่องนี่ยังบ่ทันครบปานใด เมื่อครบแล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปคั่ว คั่วก่อนครับ ขั้นแรกก็ลวกปลาก่อนครับ ปลามาลวก ล้างคาวออกก่อน ลวกล้างคาวปลาออกก่อน เพื่อดับกลิ่นปลา โอ้ เนื้อ อันนี้หัวปลา หัวปลากับเนื้อพุงแน่ แล้วก็กระดูกแน่ครับ แป้งนัว ใส่หลายแซ่บหลาย น้ำมะขามเปียก จวด น้ำมะขามเปียกนี่ก็ส้มๆ นัวๆ ครับ กะเพราลงไป ใส่หอมโรยไป มื้อนี้บ่มีรากผักชี โอเค โอ้ยแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บครับ มาเด้อกินข้าวเช้านำกันครับ หาแนวมา